วัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ ECO เกมไทยทีวีนะครับ วันนี้ก็เป็น Attack on Titan คลิปที่ 2 แล้วนะครับ คลิปแรกก็เป็นภารกิจ ท่าน 100 ตัวด้วยเอเรนเยเกอร์ นะฮะ ต่อไป นี่คือโหมดอะไรครับ เราจะลองกดเข้าไปดูกัน นะครับ <laughs> นี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองนี่มันเป็น ระดับความเทพนะฮะ ผมอยู่อันดับที่ 1นะฮะ อันเกมนี้ก็เสียอย่างนึงฮะ นี่ฮะ นี่ถ้าเกิดเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นเอเรนได้จริงเวลา5 ดาวนะฮะ และ มีหน่วยสำรวจด้วย อ๋อมี โอเคนะ จะมีเพียงเท่านี้วิธีการเล่น แล้วก็ตัวนี้เริ่มเลย ต่อไปนี่หน่วยนี้เลย ผมจะลองเล่นหน่วยนี้ดูนะ มันแปลกใจซะจริงไม่มีหน่วยสำรวจ ก็ ท่านอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ผมปิดเสียงเกมเอาไว้อาจจะ แป๊บ ผมขอกดออกแป๊บ จะออกปะ นี่ออกแป๊บ มันไม่มีเสียงมันไม่สนุกนะ นี่เสียงออกจะมัน ลืมไปมันต้องอันนี้ต่อไปอ่ะ จะได้อะไรดีเนี่ยมีคำสั่ง เอเลนเกอร์ไปแล้ว เสียงมันไหม นี่ครับยิงไต่ลง คือตรงนี้ โอ้ นี่จะมีท่าน15 เมตรจริงเหรอ มา15 เมตร เจอมีคาสะไปนี่เหลือแต่เมตรเลย60 เมตรละ60 เมตร แต่มันเก็บไว้6 เมตรแม่ง15 เมตรอีกเยอะเหรอ มา ถ้ามันตายของมิคาสะนะฮะ ฟันแบบกระหน่ำหัวขาดไม่หยุด ของเอเรนก็จะเป็น ไททันเอเรนหรือไอ้หน้ากิ้งก่าวิ่งไล่ต่อยไททันนะฮะ ไม่ได้แดก บอกเลยว่าไม่ได้แดก หลบได้ ยังเมฟขิงอะ ขอ50 เมตร 6 เมตรเว้ย อ้าวข้ามข้ามข้ามไม่หัวตรงไป เออ เมื่อกี้ใครเห็นมั่ง เล่นแบบมืออาชีพ ยัง ตูด วิ่ง แม่งยังก็กี่ลัน จึ๊งจึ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 ง โหเนี่ยทำมาได้สวยมากเลยครับ ฟันระกระนำเลย ต่อไป นี่ก็สับผู้ฆ่า100 ตัว เอาเงียบไปซะนาน เล่นเพลินอยู่นะเมื่อกี้ ค่ะ ผมขอเงียบๆเล่นเพลินๆได้ไหมครับ ฟังเพลงไปก่อนอย่างนี้ไปก่อนนะครับผมจะเงียบๆแล้ว ผมเหนื่อย โอเคครับผมขอนอน เล่นแบบเงียบๆนะผมชักจะเหนื่อยแล้ว อัดสองคลิปคลิปที่แล้ว13 นาทีผมจะอัดนะฮะแบบเงียบๆนะฮะ อ๋อ หัวใจเดียว อันนี้น่าจะเป็น stage แรกเลย อันนี้น่าจะแบบเป็นเล่ม โอ้หมอกเฮ้ย มันเล่นยาว งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ถ้าชอบมากกว่านั้น อย่าลืมกดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แบตจะหมด